สวัสดีค่ะ มาพ้อกันเดียวกับแม่ย่าพาแซ่บ แซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินมาแซ่บนำแม่ย่าเด้อบัดนี้เด้อบ่ว่าสิเป็นลูกสาวลูกเขยลูกไผ่ลูกชายพ่อดองแม่ดองใหญ่อ้ายน้องนุ่งลูกหลานเมิดสุผู้สุคนเทิงเมียงไทยเมียงลาวพี่น้องกัน ประเทศเฮาประเทศเพิ่นเมิดประเทศทั่วโลกแล้วพี่น้องมาใส่ละซ้อนข่อยอยู่ไสโอ้อยู่นี่มื้อนี่ก่อนสิกินฝากร้านเก่าเด้อพี่น้องเด้อร้านสามพี่น้องจ้าบางแสนสองพี่ลาถ้าผู้ใดสิอยากมากินมาเที่ยวมาแซ่บมาเล่นน้ำเล่นท่าพักผ่อนหย่อนใจยามวันหยุด หรือวันธรรมดาก็เปิดทุกมื้อเด้อพี่น้องไม่มีวันหยุดจ้าเปิด7มื้อเต็มโทรมาก่อนก็ได้เบอร์โทรติดต่อ 080 110 2359 065 634 2098 เด้อพี่น้องโทรมาสั่งก่อนล่วงหน้าก็ได้จ้าแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่ย่าบ่ว่าสิเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้แม่ย่านำเด้อค่ะเด้อถือมักกะไลค์ถือใจกะแชร์ให้นำแน่พอเป็นกำลังใจให้กันมาพี่น้องแม่ย่าเว้าโดนมื้อนี้มึงดูพี่น้องมึงสีสันตำกุ้งสดดูตำกุ้งสดกะแม่นยำน้ำปลาร้ากะแม่นแล้วแต่สิเอิ้นบัดนี้ผักกะมีผักขั้นจองสดๆหมักถั่วพูหมักเขียหมักเขียหยังล่ะนี่พี่น้องนี่หมักเขียหวานติหมักเขียขาวติแล้วก็ผักบุ้งหน้ามาพี่น้องมาสีสันจัดจ้านใส่มันกันดูสดน้ำดูแซ่บพี่น้องเว้าแล้วก็คุยคุยเด้อพี่น้องเด้อแซ่บจ้าแซ่บมาพี่น้องมามึงสีสันดูพี่น้องจักสิสดเอาตัวจังได <coughs> ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ใส่หน้ากากอนามัยดูแลทั้งเฮาทั้งเพิ่น ปลอดภัยไปนำกัน เป็นห่วงกัน
ไป ไปขึ้นบ้านไป
ให้อยู่ดีไม่แห้ง
ไปขึ้นบ้านกับคุณปู่ไป
ทั่วหน้าถึงตากันเด้อพี่น้อง
ไปขึ้นบ้านไป
โอ้ยหลายเจ็บเจ็บหาซ้ำหมดแล้ว หาซ้ำหมดแล้วไป
ฮักกันหอมกันเป็นห่วงกัน กุ้งสดน้ำปลาร้าก็แซ่บโพดแซ่บโพ มาพี่น้องมา มากินมันแซ่บน้ำกัน ผักกันจ่องกับอ่อนอ่อนพูดล่ะ รสชาติจัดจ้านละพี่น้อง หลานพี่น้อง หลานแม่ย่าเนี่ย
เฮ็ดสิแม่
อยู่ที่ยาพาทำตอนนั้น
มานี่เร็ว
พาทำ
ไหน ไหน
อีหล่าได้หยังหนาว
เนี่ยเสาไฟที่ว่านี่คือถาวรเลยใช่ไหมเนี่ย
ยายกำลังถ่ายคลิปอยู่
ใช่ไหม ถ้าจะทำก็ทำให้มันดีๆไปเลยเนาะ กำลังคิดอยู่เนี่ยในอนาคตเราจะใช้พื้นที่
พี่น้องมึงสีสันด้วย
ไปฝายเลย มาบ้านแหเตะ บ้านแหเตะ เอาลุงใส่เบ็ดเตะ อ๋อ มันต้องทำออกมาข้างๆได้ไหมล่ะ ไม่ให้มันพาดเข้ามากลาง
ไม่ถึงนาที
ไม่ว่าเราก็เอียงให้มันได้
อยู่นี่นะ
เต่าซ่อนพี่น้องมึงซ่อนไง
จะดีก่อนนะ
ตึงแค่นั้นนะ
เหรอ มันก็ยกขึ้นหลังคา ก็ทำคงจะไม่ทำข้างไปหรอกนะ
ครับ
ก็จะทำอย่างนี้แหละ
ครับก่อนเลยครับ
ที่ว่าอย่าเอาเสาไม้เพราะว่า
คร
จะได้ปรับเปลี่ยนัได้ใช่ไหม
บ
รสจัดขนาดพี่น้องเอ้ย
สองต้น
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ก็แบบัตึงใส่กับเสานี่เลย
คร บ
เสา เนี่ย เสาที่ไว้ของเราเนี่ย เสาหลัง
แต่ต้องดูพื้นที่ว่าใครมันตึงแค่ไหนยังไง ยกลอยขึ้น
บรรยากาศฝนตกไหม
ลอยขึ้นกับพาดข้าง
ฝนหัวก็ตกเศร้าพี่น้อง
เนี่ยเอาไว้ต่ำเนี่ย
ตอนนี้ก็มืดไปเบิด
มันจะไม่ตึงเท่าเอาไว้
ฝนหัวก็ตกเศร้า ซ้อน
มี
แล้วมันมีต่ออีกไหมล่ะไฟอ่ะสายที่ว่าเอาลง
ลุกขึ้นมาสิ
ไม่มี
ลุกขึ้นมา
ไม่ว่าต่อให้มันยาว
กินตำกุ้งสด
เพื่อที่เราจะยกขึ้น
กับบรรยากาศฝนตกเศร้าไหมยามมื้อแลง
ตึงแค่สูงแค่ไหนก็ตึงเท่านั้น เข้าใจความหมายไหมคือพอยกขึ้นเสา ไม่รู้ว่าสูงแค่ไหน2 เมตร 3 เมตรก็เอาแค่ตึงแค่ไอ้ตึง
เกี่ยวก่อนเกี่ยว
ตัวผู้กับอ่อนอ่อน
หรือว่าเราจะเอาลอดใต้พื้น
ผักกันจ่องกับอ่อน
ลอดใต้จะง่ายกว่าเลยว่า
เอามาใส่เกง
ครับ ย่าถ่ายคลิปอยู่ลูก ครับ
มาใส่เกง มาใส่เกงเร็วใส่เกง
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ใส่เกงก่อนเร็ว หมา
ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจตั้งแต่ต้นจนจบคลิป
อย่าเพิ่งจุ๊บ
อย่าลืมมักกะไลถึงใจกะแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ย่าพาแซ่บน้ำในเด้อค่ะเด้อ
ใส่เกงใส่ก่อน
คลิปนี้อิ่มแล้วคลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้าฮักทุกคนเด้อค่ะเด้อ